สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับ Mr. Dark Dragon วันนี้ผมมีแขกรับเชิญ Mr. Dark Knight
สวัสดีครับ ผมคือ Mr. Dark Knight ครับ
ก็ไปติดตามช่องเขาได้ถึงช่องเขาก็มีคนติดตามไม่ค่อยเยอะมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อ่ะ คุณจะสร้าง map ไหมสร้าง map สิ
เอาเหรอ
สร้าง map เดี๋ยวสร้างให้
เดี๋ยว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 
map ในอาคาร
ขอหาดีๆก่อน
เอ้ยไปหา map ที่มีคนเยอะเอาไหมครับ
ลองก็ดีนะ
map
แล้วว่าเล่นแบบนี้คงไม่ดีแล้วแหละ คนน้อยจริงๆเลยดู
3 คนเหรอ
เออใช่อะโอเค
จอยสามอัน3 คน
นี่ไงจอยพรุ่งนี้ดีกว่า จอยเนี่ยพรุ่งนี้เล่นไม่ตึงจะนาน เนี่ยสี่
ไหนเอ็งกดอันไหน
นี่นี่นี่
เดี๋ยวรอผมหน่อยครับรอผมหน่อย
นี่ไงเจอแล้ว นี่จีดีตรงนี้
เอากดจอยแล้วครับผม
กดจอยแล้วครับ
กดก่อนคุณด้วยซ้ำครับ
นี่แต่ผมอาจจะนำคุณก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเน็ตแรงกว่านี่ครับ
ผมต้องใช้ในตัวเองเหรอเนี่ย
อ้าวผมเข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยข้างๆมีเพื่อน
เพื่อนระวังไว้ก่อนนะ เราเกิดอยู่ไหนเกิดอยู่ไหนสวัสดี
สวัสดีไหนไหนภูมิเห็นภูมิมะ เห็นชื่อ TAE ไหมนี่ไงภูมิอยู่นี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 ่
เฮ้ยตกใจหาย
ไป
เห็นสีแดงสีแดง
ไม่มีมีแต่สีเขียว
ตามมาตามมาตามมาจะมีสีแดงสีแดงมาสีแดงมา
อ้าวนั่นไงหนึ่งอันเอ้ย
อย่าให้สีแดงอย่าให้สีแดงตบเราได้ยิงมันอย่างเดียว
อุ้ยขึ้นไปข้างบนดิขึ้นไปบนป้อม
เร็วเร็วขึ้นขึ้น
ขึ้นยืดอย่าขวางเอื้อนนั่นไงโดนตบแล้ว
ขึ้นมานะผมนี้ก่อน
โดนตบแล้วโดนตบแล้วไอ้
ยิงมันดิยิงมัน
เรากลายเป็นสีแดง เอ้ายอมเป็นสีแดงแล้วคุณภูมิ คุณภูมิเอาคุณภูมิครับผมตายครับ
ผสมน้ำหน้าไง
เอามีนับ4 3 2 1ครับ
What เข้ามาอย่าเข้ามา
เอ็มกลาย
กลายซอมบี้แล้ว
เห็นไหมครับผม ไม่ใช่กลายเป็นซอมบี้ครับกลายเป็นฝั่งแดงครับหรือ แต่ถ้าในแต่ว่าเราจะเห็นเขาเป็นซอมบี้
โอเค
อ้าวเห็นไหมโฆษณาขึ้นเลยโอเค นี่เห็นไหม
สำหรับคนที่ยังไม่อยากออก
ผมออกเลย
เหี้ย
เดี๋ยวผมก็จอยใหม่เพราะผมจอยใหม่ผมจะได้เล่น
ก็ได้ เดี๋ยวไม่เล่นอีกอันนึงดีกว่าไหม
เล่นแบบไหนอะครับ
ก็น่าจะเป็นแบบ ฆ่าเองที่ตายไปเลย
คุณอย่าหัวเราะแบบชั่วร้ายครับผมไม่เอาแบบนั้นหรอกครับพอดีผมเป็นคนบุรุษสัจธรรมครับ
ผมมีปืนที่โหดกว่าคุณ แล้วคุณจะโดนตบหน้าหัว
ผมเอาเล่นผมแบบแรกดีกว่า
นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้
แบบนี้ครับแบบนี้ครับยิงซอม
ย แบบนี้
ไม่เอาครับ
ฮะ
ฆ่ากันเองก็ฆ่ากันเอง
โอเค
ถ้าเจอผมอย่าฆ่ากันนะครับเอาอันแรกเลยนะ
นี่ พอนะ1 2 3
1 2 3เฮ้ยอันแรกอันมุสุนะ
โถยตายเหรอ
อันมุสุมีสามคนเล่นง่าย
ไหนมันเป็นไรเป็นไรเป็นไรมันใคร
เอ้าอะไรวะ
เก็บเล่นใหม่แล้ว รอก่อนรอก่อนรอผู้เล่นก่อนรอผู้เล่นก่อน ผู้เล่นอ่ะ
เล่นยังไม่ครบหรอ
ใช่น่าจะแล้วนั่นมันเดินอะไรของมันเนาะ
ใช่จอผมก็เห็น
เฮียไม่มาแล้วโอ้เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วผมคุณได้อยู่สี
เฮ้ย สีฟ้า
ผมสีฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ยคุณพอดีพวกเดียวกันพอดีเลย
ไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่
เจอแล้วเจอแล้วดีใจไหม
เฮ้ยระวังผมไม่เห็นขีดสีแดงเลย ระวังนะขีดสีแดง
เดี๋ยว เตรียมมูดโหดๆไว้ก่อนเลยพี่
ขีดสีแดงมันใจนี้คุณมีลูกซองอ่ะผมไม่มีอ่ะผมเก็บเงินนะ
เก็บเงิน 10,000อะไรวะพี่กว่าจะได้ก็10,000อะไรพี่
เฮ้ยระวังไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย นี่ทางนี้ต้องระวังนะทางนี้มันม่วงมันเข้ามาแล้วพวกคุณนี่แซงนั่นไงพวกมันหนึ่งคนนั่นไงนั่นไงสีแดงสีแดงมันตกลงไปแล้วยิงมันดิยิง
เดี๋ยว
คือโดนตายเลยมันมีสไน
สวัสดีพวกเขามีสไนเดี๋ยวผมจะซูมอยู่ข้างบนเอง
มันมี ใช่ ใช่ใช่เขามีสไนเขามีสไนเขามีสไน
ผมคือหน่วย สไนเกียร์
ไม่เขายิงผมนัดเดียวจ่อเลยเอ้าอยู่ดี
เขากาก มันต้องเจอลูกซองผม
นั่นไงผมหลุด
เย้ย
ใช่จริงด้วยผมหลุดอีกแล้วนั่นไงผมหลุด
เจอแล้ว พวกเขาเน็ตคุณป่ะ
ไม่ใช่ครับพอดีผมเผลอไปกดเข้าโหลดเกมแล้วผมก็หลุดเลย ระวังไอ้ตัวสีแดงที่อยู่กันสองคนนะมีคนหนึ่งมีสไน มีคนหนึ่งอะมีสไนที่จำได้มันฆ่าผมแบบ ไม่ปานี แบบฆ่าผมที่ตาย
มันไม่ปานีเพื่อนทุกคนเลย
แบบนั่นนะครับมันหลบอยู่ด้านหลังบันไดอะ
เพื่อนกู
อันแรกใช่ไหมครับผมจำได้เลยว่าแมปแรกที่เราเข้ากัน
ไม่
ถ้าผมเข้าไปแล้วผมเจอคุณเดี๋ยวผมจะไว้อาลัยคุณ ว่าถ้าคุณยังไม่ตายนะ ในแมปมีใครบ้างผมยังไม่รู้ คุณมาอยู่กลางดงอ่ะเอ้า
โหมึงตายสัตว์
<laughs>
แหละกูเดินสอย
เอ้ยผมเจอพวกหนึ่งคนผมสีแดง
เดี๋ยวมึงตาย
นั่นไงแปลว่าจุดแดงที่ผมเห็นแปลว่าคุณชัวร์เลยเมื่อกี้
พึ่ง
ผมอ๋อนี่ไงไอ้ภูมิเพื่อนรู้แล้วครับคุณอยู่ไหนครับโอ้ยแล้วผมนั้นติดบั๊กเฉยเมื่อกี้บั๊ก
บักระวังนะโดนเพื่อนผมฆ่าผมไม่รู้ด้วยแล้วกัน
อุ้ยนั่นไงจุดแดงๆโอ้ยมันคิดว่า
กูเจอแล้วเฮียเอาเพื่อนกูสอยเพื่อนกูสอย
ขึ้นมาเลยว่าภูมิฆ่าไอ้นี้ได้ วิ่งขึ้นมาสองอันเลยขึ้นมาอะไรฆ่าใคร
คุณบักอยู่ไหน
ใครฆ่าใครฆ่า
คุณบักอยู่ไหนผมรออยู่ด้านใต้
ผมอยู่ข้างบนบกแล้วอุ้ยสีแดง
โอ้ย
นั่นไงใครใครใคร
ผมโดนอยู่ในดงสีแดง
ใคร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 ยิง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 ตายฆ่าได้สองคนเลยเว้ย
What the fuck
ผมฆ่าสองคนผมฆ่าสองคนเฮ้ยสีแดงนี่
ตุ้ย เออ
ตายหมดตายหมด
คือมึงกากูทำไม
อ้าว
เฮียมึงกาใส่กูทำไม
อย่า คือโดนสไนยิง
สมน้ำหน้า
ฝั่งเองมีสไนอ่ะ
สมน้ำหน้า
เมื่อกี้เองเกือบโดนมันยิงตายเหรอ
โดนยิงตายตั้งนานแล้วแหละเออเจอ
แต่เองเกิดใหม่เหรอ
ไอ้กาก
เมื่อกี้ผมแบบกาใส่ผมไม่ได้เล็ง
เอออุ้ยเจอแล้วเจอมันแล้ว
ผมไม่ได้เล็งเลยว่าใคร เอาผมเกิดใหม่เรียบร้อยผมเป็นสีแดงเหมือนเดิม
เดี๋ยว ใช่มันเป็นสีแดงเหมือนเดิม
นี่ไงไอ้ศัตรู ตูคู่อาฆาตคือผมโดน
ตุ้ม
ไอ้มันมาสามคนไอ้สัตว์คุณฆ่าผมคุณรู้ตัวไหม
ผมไม่รู้ครับ
เมื่อกี้
ผมไม่ได้ฆ่า
shotgun เต็มกระบาล shotgun เต็มกระบาลเอ้ยไม่ใช่ shotgun ลูกซองเต็มกระบาลนี่หลักฐาน
อย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งสีแดงเฮ้ยไม่ใช่
ผมตายสัตว์ออกมาดิออกมาดิเฮียเนี่ยออกมา
ศัตรูกู ไอ้พง เย็ดช็อตไอ้กู มึงฆ่ากูทำไม กูยังไม่ทันยิงมึงเลย
เฮียกูโดนแล้วเฮียมีคนฆ่ากู
นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงไอ้ภูมิการยิงเอ้ยไอ้พวกนี้มึงเตย
โอเคกูจะฆ่ามึงด้วยวิธีใหม่
เอ้ยกูมาสามคนด้วยไอ้สัตว์พ่อ
มึงฝัง ล็อก
แม่งไอ้คนที่ยิงกูโดนเพื่อนกูยิงตายหา
เออเดี๋ยวไม่เจอละ
เออกูเจอ
กูล็อกเว้ยปะ
นี่กู ศัตรูกูมันอยู่อ๋อทางนี้ทางนี้ ทางนี้ศัตรูศัตรูทางนี้ศัตรู
เพื่อนพร้อมรู้ไหมเพื่อนพร้อมรู้ไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพร้อมรบไหมเดี๋ยวฉันจะไปก่อกรข้างล่าง
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะไปขอ
ขนาดนี้
เดี๋ยวฉันไปก่อกรข้างล่าง
หนาออกมาดิ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาแล้ว
หันมาดูสิว่านี่ใครจักจออยู่เว้ย
มันอยู่กลางดงสนามรบ
เพื่อนเราก็คอยเล็งมันอยู่
เออมันอยู่กลาง ดงสนามเลย
เพื่อนเราเล็งมัน
ไอ้เหี้ยยุงกัดรู้ว่าลุงมันเลอะเดี๋ยวก็เป็นไข้เลือดออกหยอก ยุงมันเละ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไซนั่นไงนั่นไงเพื่อนเรายิงเงี้ยช็อตเฮ้ยยิงยิงยิงมันเลยยิงมันเลย
โอ้มึงตาย
เพื่อนอุ้ยไอ้ภูมิ shotgun เต็มกระบาล
กูไปก่อนนะบ๊ายบาย
shotgun เต็มกระบาล
อีลง
เมื่อกี้รู้ไหมเอ็งยิงเพื่อนโดยไม่ตั้งใจ
ไม่รู้ว่าเพราะไม่มีใครแอบอยู่ว่ากูมันก็สงสัยอยู่
ระวังนะเอ็งเข้ามาเพื่อนเพื่อนพวกเราเยอะ
โง่
เอ็งบอกว่าอย่าให้เพื่อนเองยิงดิเอ็งแบบว่าอย่ายิงนะ
กูลืม
เองบอกว่าอย่าให้เพื่อนเองยิงใครมา
แม่มา
เยอะจริงเหรอ
เออแป๊บเดียวเดียว
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บเดียวนะครับ เอาครับเขาก็ไม่ว่างกันแล้วครับ แล้วเขาก็ไม่ว่างแล้วครับเขาไปจากลาเราแล้วครับ เขาเล่นจนเขากลับบ้านเลย เขาเล่นจนเขากลับ อู้นั่นไงครับลงมา ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้